ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนเจริญวิทยานุสรณ์ อัลมัดรอซะห์ อัลเราะห์มานียะห์ โรงเรียนเจริญวิทยานุสรณ์ เดิมมีสภาพเป็นปอเนาะ เรียกว่า ปอเนาะลูโบสาวอ ตั้งอยู่ที่ตำบลลูโบสาวอ อำเภอบาเจาะ จังหวัดนราธิวาส บนเนื้อที่ 17 ไร่ 2 งาน 53 ตารางวา ปอเนาะลูโบสาวอ ก่อตั้งโดยตวนกูรูฮัจญีอิบรอฮิม บาตูเซง หลังจากที่ท่านสำเร็จการศึกษาด้านนิติศาสตร์อิสลาม จากมหาวิทยาลัยอัลอัซฮัร กรุงไคโร ประเทศสาธารณรัฐอียิปต์ โดยได้จดทะเบียนปอเนาะเมื่อวันที่ 1 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2513 จัดการเรียนการสอนเกี่ยวกับศาสนาอิสลาม โดยใช้ภาษาอาหรับ และภาษามลายู นักเรียนที่มาเรียนจะอยู่ประจำภายใต้การดูแลของโต๊ะครู ต่อมาโต๊ะครูได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของวิชาสามัญ จึงขออนุญาตเปิดสอนสายสามัญขึ้น ในปีพุทธศักราช 2515 ปอเนาะได้เปลี่ยนสภาพเป็นโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลาม ชื่อว่า โรงเรียนเจริญวิทยานุสรณ์ อัลมัดรอซะห์ อัลเราะห์มานียะห์ ปัจจุบันโรงเรียนเจริญวิทยานุสรณ์ มีนางรอซีดะห์ บาตูเซง เป็นผู้รับใบอนุญาตและผู้อำนวยการ นางสาวอิลฮาม บาตูเซง เป็นรองผู้อำนวยการและผู้จัดการ มีการบริหารงานออกเป็น 4 ฝ่ายงานได้แก่ 1. ฝ่ายบริหารงานวิชาการ 2. ฝ่ายบริหารงานบุคคล 3. ฝ่ายบริหารงานทั่วไป และ 4. ฝ่ายบริหารงานงบประมาณ มีนักเรียนจำนวน 553 คน เป็นนักเรียนประจำจำนวนร้อยละ 5 และนักเรียนไปกลับร้อยละ 95 โรงเรียนเจริญวิทยานุสรณ์เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 6 ชั้นอิสลามศึกษาตอนต้น อิบติดาอียะห์ ถึงอิสลามศึกษาตอนปลาย ซานาวียะห์ ทำการเรียนการสอนวันอาทิตย์ถึงวันพฤหัสบดี หยุดทุกวันศุกร์และวันเสาร์ โรงเรียนใช้หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 และหลักสูตรอิสลามศึกษา พุทธศักราช 2546 มีแผนการเรียนให้นักเรียนเลือกเรียนดังนี้ ห้องเรียนทั่วไป เรียนรายวิชาศาสนาควบคู่กับรายวิชาสามัญ ห้องเรียนพิเศษ ISP เน้นรายวิชาอิสลามศึกษาและกีฬาฟุตบอลอะคาเดมี่ ห้องเรียนพิเศษ SMA เน้นวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ บูรณาการอิสลามศึกษา ห้องเรียนพิเศษ สสวท เน้นวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และภาษาต่างประเทศ ห้องเรียนพิเศษ PIM เน้นวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และบริหารธุรกิจ โดยห้องเรียนพิเศษกำหนดจำนวนนักเรียนไม่เกิน 25 คนต่อหนึ่งห้องเรียน โรงเรียนเจริญวิทยานุสรณ์เป็นองค์กรที่มุ่งเน้นการจัดการศึกษาอย่างเป็นระบบ พัฒนาผู้เรียนให้เป็นผู้มีความรู้ ผู้ทักษะอาชีพ มีคุณธรรม จริยธรรม และบุคลิกภาพดี มีความสันติสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า เป็นโรงเรียนแห่งการสร้างแรงบันดาลใจ The Garden of Inspiration ผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย อาทิเช่น กิจกรรมความร่วมมือทางวิชาการกับหน่วยงานรัฐและเอกชน ทำข้อตกลงการใช้หลักสูตรแกนกลางอิสลามศึกษา ระดับอิสลามศึกษาตอนปลาย ซานาวียะห์ กับสำนักจุฬาราชมนตรี เพื่อมุอาดาละห์ประกาศนียบัตรของโรงเรียน กับมหาวิทยาลัยอัลอัซฮัร กรุงไคโร ประเทศสาธารณรัฐอาหรับอียิปต์ และมหาวิทยาลัยอื่นๆ ในกลุ่มประเทศอาหรับ ทำข้อตกลงกับสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หรือ สสวท เพื่อใช้หลักสูตรห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ตามแนวทาง สสวท กิจกรรมค่ายแลกเปลี่ยนภาษาและวัฒนธรรม ณ ประเทศมาเลเซีย สิงคโปร์ และไต้หวัน กิจกรรมรับนักศึกษาฝึกงานจากประเทศอินโดนีเซีย กิจกรรมวงดุริยางค์ CWN Marching Band กิจกรรมฟุตบอลอะคาเดมี่ กิจกรรมการแข่งขันทางวิชาการเป็นต้น โรงเรียนเจริญวิทยานุสรณ์เติบโตขึ้นอย่างมีคุณภาพ ด้วยความร่วมมือและสนับสนุนจากคณะผู้ปกครองและชุมชน แต่ละปีการศึกษา โรงเรียนเจริญวิทยานุสรณ์จากการแข่งขันได้รับรางวัลทั้งระดับอำเภอ ระดับจังหวัด และระดับประเทศ โรงเรียนรางวัลพระราชทานประจำปีพุทธศักราช 2560 ครูสอนสามัญรางวัลพระราชทานประจำปีพุทธศักราช 2561 และปีพุทธศักราช 2563 ชนะเลิศอันดับหนึ่งการแข่งขันตอบปัญหาวิชาการเกษตร ชนะเลิศอันดับหนึ่งการแข่งขันตอบปัญหาด้านความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับอาเซียน ชนะเลิศอันดับหนึ่งการแข่งขันตอบคำถามจากภาพเกี่ยวกับศิลปวัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่นจังหวัดชายแดนภาคใต้ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งการแข่งขันตอบปัญหาอิสลามศึกษา 4 ภาษา รองชนะเลิศอันดับหนึ่งการแข่งขันตอบปัญหาศาสนา งานมหกรรมสังคมคุณธรรมจังหวัดนราธิวาส ชนะเลิศอันดับหนึ่งการแข่งขันวาดภาพระบายสี งานศิลปหัตถกรรม ปีการศึกษา 2565 รองชนะเลิศอันดับหนึ่งการประกวดเรียงร้อยถ้อยความ งานศิลปหัตถกรรมระดับชาติ ปีการศึกษา 2565 ชนะเลิศอันดับหนึ่งการแข่งขันกล่าวสุนทรพจน์ภาษาอาหรับ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งการประกวดสุนทรพจน์ภาษาอังกฤษ งานกิจกรรมพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา จังหวัดนราธิวาส ชนะเลิศอันดับหนึ่งการแข่งขันการเขียนเรื่ สั้นภาษาอังกฤษ นักเรียนสอบผ่านการคัดเลือกระดับเขตจังหวัดนราธิวาสเพื่อเข้าค่ายคัดเลือกโครงการเยาวชน AFS เพื่อการศึกษาและแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนานาชาติ ชนะเลิศอันดับหนึ่งการแข่งขันการต่อสมการคณิตศาสตร์ AMAT รางวัลเหรียญทองการสอบแข่งขันวิชาการนานาชาติ คณิตศาสตร์ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น รางวัลเหรียญทองปัญจักสีลัตประเภทปัญจักสีลัตการดา การแข่งขันปัญจักสีลัตชิงชนะเลิศจังหวัดชายแดนภาคใต้ ประจำปี 2562 รองชนะเลิศอันดับ 2 และรางวัล Fair Play Award การแข่งขันฟุตบอลโรงเรียนเอกชน จังหวัดชายแดนภาคใต้ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งการแข่งขันฟุตซอลแห่งจังหวัดนราธิวาสประจำปี 2566 รองชนะเลิศอันดับหนึ่งการแข่งขันการเขียนโปรแกรมหุ่นยนต์ประจำปี 2566 ชนะเลิศอันดับหนึ่งการแข่งขันเชิงวิชาการกฎของโอห์มและประยุกต์ใช้งานโดยโปรแกรมจำลอง และชนะเลิศอันดับหนึ่งการนำเสนอโครงงานฐานวิจัยประจำปี 2563 นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 สอบเข้าศึกษาระดับมหาวิทยาลัยในคณะต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศ มหาวิทยาลัยมหิดล มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากร มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และมหาวิทยาลัยอื่นๆ ทั้งในและต่างประเทศ เราขอขอบคุณผู้ปกครองและชุมชนที่ไว้วางใจในการส่งบุตรหลานเข้าเรียนในรั้วเขียวขาวให้พวกเราได้ดูแล เราจึงขอตั้งปณิธานว่าจะดูแลบุตรลูกหลานของท่านเสมือนลูกรักของเรา และจะดูแลให้ดีที่สุด เพื่อรักษาชื่อเสียงของโรงเรียนเจริญวิทยานุสรณ์ตลอดไป